สวัสดีครับ กลับมาสู่รายการของช่องห้องพระเช่นเคยครับ สำหรับ อี พี นี้ สิ่งที่ผมอยากจะมาพูดคุยก็คือเรื่องราวของ สิ่งที่เรียกว่า คน เท่ากันและคน ไม่เท่ากันครับ ในคำสอนของหลวงตานะครับหลวงตาม้าพระอาจารย์วรงคตวิริยธโรนะครับ สิ่งที่ ลูกศิษย์มักจะได้ยินอย่างสม่ำเสมอก็คือ คนเราเนี่ยนะครับ เท่ากัน เกิดมาเท่ากันไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาว ไม่ว่าจะร่ำรวยยากดีมีจน ทุกคนล้วนเกิดมาเท่ากัน เท่ากันที่ว่าคืออะไร เข้ากันด้วยการเกิด และตาย เกิด แก่เจ็บตาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นปกติ ในช่วงเวลานี้เรามักจะเคยได้ยินเรื่องราวที่คน กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ของความเสมอภาค ความไม่เสมอภาค กันในโลกใบนี้ ผมขออนุญาตพูดในมุม มองส่วนตัวนะครับ ในมุมที่ ของการสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ยนะครับ ในการสวดมนต์จักรพรรดิและการปฏิบัติธรรมทั่วไป ในหลักธรรมของศาสนาพุทธ เราเข้าอกเข้าใจดีว่า มนุษย์เราเนี่ยนะครับ เราเท่ากัน ในอีกทางหนึ่งเราก็ไม่เท่ากัน หมายความว่าอะไร หมายความว่า เราเท่ากัน ในกฎเกณฑ์ ใน ธรรมชาติ ในสังสารวัฏ เมื่อเราเมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยครับ เราเวียนว่าย อยู่ในความทุกข์ความสุขสมหวังผิดหวังรอยยิ้มน้ำตา เราเกิดขึ้นและอยู่กับสิ่งเหล่านี้เป็นปกติ ทุกความสัมพันธ์ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มีภพมีพรากมีจากเป็นปกติ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราเท่ากัน แต่สิ่งที่เราไม่เท่ากัน สิ่งที่เราแตกต่างกัน ด้วยรูปลักษณ์รูปกาย ด้วยฐานะทางสังคม ด้วยบทบาทหน้าที่ สิ่งเหล่านี้ หลวงตา ท่านกล่าวว่า เพราะสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เป็นบุญ เราทำมาไม่เท่ากัน ก็ไม่แปลกอะไร ที่จะสูงต่ำดำขาว ที่จะยากดีมีจน ที่จะแตกต่างกันด้วยความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้น ก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่อาจรู้ว่า เราเคยทำอะไรไว้ ก็ไม่ควร ที่จะ จมอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว สิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราทำอะไรไม่ได้ กรรม ใดๆที่ให้ผลที่ส่งผลมาแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่กรรมที่เราทำในปัจจุบัน และ ส่งผลในอนาคตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ สร้างได้ ทำขึ้นมาได้ ดังนั้นแล้ว การที่เราหมั่นประกอบ ทำความดีประกอบคุณงามความดี ทำปัจจุบันกรรมให้ดี ก็คือการสร้างความแตกต่าง ในชีวิต สร้างความเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของเรา แต่หากจะถามว่า ก็ในเมื่อจมอยู่กับความทุกข์ในปัจจุบันนี้ เรา จะไปทำความเข้าอกความเข้าใจ และจะพยายามปฏิบัติได้อย่างไรในเมื่อทุกข์แสนสาหัสอยู่อย่างนี้ ก็ลองนึกดูนะฮะ ถ้าเรารู้สึกทุกข์ ทุกข์จนเจียนตาย ทุกข์จนไม่อยาก ที่จะ ต่อสู้อยู่ในเกมนี้ต่อสู้อยู่ในสงครามนี้ต่อสู้อยู่ใน การแข่งขันครั้งนี้ได้แล้ว ทำไมเราไม่ลอง ไหนๆมันก็ ลองไปซะทุกอย่างแล้ว เราลองมาปฏิบัติลองมาสวดมนต์ดู ลองมาทำอยู่ในศาสตร์จักรพรรดิดู เพราะการปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิ ไม่ได้ต้องลงแรงลงทุนอะไร เราแค่ เริ่มต้นที่ตัวเรา ปฏิบัติที่ตัวเรา สวดมนต์แผ่บุญโมทนาบุญบันทึกบุญ ถามว่าเราจะแตกต่างจากเดิมไหม คงจะเหมือนกับการที่ ผมถามคุณว่า คุณเคยกิน ต้มยำกุ้งฝีมือผมไหม คุณไม่เคย เพราะคุณไม่เคยลองชิมดู และผมก็ไม่เคยให้คุณลองชิมดู แต่ทีนี้ถ้าผมบอกว่าคุณเคยลองกินต้มยำกุ้งในฝีมือตัวเองไหม แน่นอนคุณเคย หากคุณตอบตัวเองได้ว่า คุณทำอาหารจานหนึ่ง รสชาติมันเป็นอย่างไร มันอร่อย มันเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอย่างไรได้ การปฏิบัติก็เป็นเช่นนั้น คุณจะตอบตัวเองได้ว่ามันเป็นอย่างไร มันเกิดผลที่แท้จริงหรือไม่ได้นั้นก็เกิดขึ้นจากการที่คุณ ลงมือทำเอง คุณไม่มีวันรู้หรอกครับว่าการสวดจักรพรรดิเป็นเรื่องงมงาย เป็นเรื่องที่เป็นกระแสหรือเป็นของจริง ส่วนตัวแล้ว การสวดจักรพรรดิเป็นของจริง มีหลายๆคนก็ตอบตรงกันว่าการสวดจักรพรรดิเป็นของจริง ดังนั้น หากเราเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า คนมันเท่ากันจริงๆหรือเปล่า แน่นอน คนมันเท่ากัน เพราะคนเกิดมาเวียนว่าย ตายเกิด เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ต้องอยู่ในกฎเดียวกัน เราเท่ากันแบบนี้ แต่เราไม่เท่ากันด้วยการทำความดี ด้วยกรรมดี กรรมที่ยังเหตุและปัจจัยที่ทำให้คนไม่เท่ากัน หากคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้ คุณจะพิจารณาดีๆว่า คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆได้ด้วยการทำในปัจจุบันนี้แหละ หากคุณเข้าใจและพิจารณาได้ว่ากรรมดีนี่แหละจะเป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณก็จะเริ่มวันนี้ทำเดี๋ยวนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคต อนาคตของคุณให้ได้ในวันนี้แหละ ต้องทำเองเพื่อให้รู้เองและกำหนดอนาคตของคุณตั้งแต่วันนี้ ให้กำลังใจทุกคนนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่ายังประสบกับความโชคร้ายอยู่ ให้ลองเริ่มสวดดูและขอให้บารมีครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาให้ท่านพบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวงและพบโอกาสดีๆคนดีๆและพบสิ่งดีๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฟังแล้วเป็นประโยชน์มีกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กับผมด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ